สัจธรรมความจริงคือเวลานี้นะ วินาทีนี้แหละที่เรามีลมหายใจเข้าออกอยู่เนี่ยเรียกว่าสัจธรรมความจริง ถ้านอกเหนือเวลานี้ไปแล้วก็เป็นอดีตไปแล้วนะคะ เวลาที่ผ่านไปเป็นอดีตไปแล้วพรุ่งนี้ยังมาไม่ถึงก็อย่าเพิ่งไปโหยหามัน เราอาจจะมีชีวิตไม่ถึงพรุ่งนี้ก็ได้นะคะวินาทีหน้านี้อาจจะหมดลมก็ได้อันนี้พระพุทธองค์สอนไว้นะให้ระลึกถึงความตายอยู่ตลอดเวลาเลย นะ สำรวมกายวาจาใจอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นปัจจุบันนี่แหละ นั่งท่าไหนสูดลมได้ไหม จิตและสตินะคะ มีความโกรธมีความโลภความหลงอยู่ข้างในไม่มีความคุกรุ่นอยู่ข้างในไหมนี่นะ ให้อยู่ตรงนี้นะเรียกว่าอยู่กับความจริง นะเห็นลมหายใจเข้าออกไหมนะคะรู้ตัวอยู่ตรงนี้แหละ เมื่อเราระลึกอยู่ตรงนี้เรียกว่าปฏิบัติธรรมนะคะปฏิบัติธรรมอยู่กับปัจจุบันเป็นเวลานาทีทองที่สำคัญที่สุดเลย ลูกทั้งหลาย อย่าลองอย่าปล่อยให้อารมณ์นำมาเป็นเจ้านายเรานะ เกลียดคนนั้นเนี่ยก็หาพิหาเรื่องหาราวเขารักคนนี้ก็หาวิธีเข้าไปหา นะอยากได้อย่างนั้นอย่างนี้ก็หาวิธีเอามาอย่างเงี้ยอันนี้คือจิตส่งออกหมดเลยนะ หรือมีอคติกับอย่างนั้นอย่างนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะหาแต่เรื่องแต่ราวใส่ตัวเอง ไม่อยู่กับลมหายใจเราเสียเวลานะ ถ้าเราอยู่กับลมหายใจตลอดเวลามันจะมีสติระลึกได้ว่าเออสิ่งนี้คิดขึ้นมาเราก็รีบมาที่ลมซะมันจะไม่ไหล อยากได้อะไรขึ้นมามาอยู่กับลมหายใจซะสูดลมกลั้นลมปล่อยลมมันก็หายไปนะ แค้นอะไรขึ้นมาจากข้างใน มาอยู่กับลมหายใจความแค้นก็หายไป หงุดหงิดใครสักคนหนึ่งขึ้นมามาอยู่กับลมหายใจขมแมวท้องยืดตัวขึ้นสูดลมกลั้นลมปล่อยลม มันก็หายไป รักโหยหาความรักความ นะใคร่อะไรผุดขึ้นมากลับมาอยู่กับลมหายใจขมแมวท้องยืดตัวขึ้นสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มมันก็จะหายไปนะอารมณ์ความใคร่ทั้งหลาย นะคะอารมณ์โกรธอารมณ์เหงาน้อยใจปฏิฆะขัดเคืองเรื่องราวอดีตผุดขึ้นมากลับมาอยู่กับลมหายใจตลอดเวลาขแมวทองยืดตัวขึ้นสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มมันจะหายไป พิสูจน์นะที่แม่พูดนี่ว่ามันเป็นจริงไหม เพราะว่าแม่พิสูจน์มาแล้วนั่นเองพระพุทธเจ้าก็พิสูจน์มาตั้ง สองพันหกร้อย ปี แม่ก็พิสูจน์มาตั้งแต่ปีห้าห้านะคะความโกรธมันหมดไปก่อนนะ ความโลภมันหมดตามมาความหลงมันจะหมด หลังสุดเลย และจากนั้นเราก็มาตัดอนุสัยกิเลสที่มีจิตปฏิฆะขัดเคืองอะไรข้างในมีอคติ อยู่กับลมไปเรื่อยๆมันจะหมดไปหมดไปเดี๋ยวนี้ไม่มี อยากได้อยากมีอะไรข้างหลาย นะคะบ้านก็อาศัยบ้าน เป็นวัตถุปัจจัยที่เขาให้อยู่นะคะญาติธรรม ยกบ้านหลังนี้ให้ใช้เป็นวัด จนกว่าจะหมดลม หมดลมแล้วก็ก็แล้วแต่เรื่องของธรรมชาติไป ร่างกายเราจะหมดเมื่อไหร่นะคะก็ขยันสูดลมเข้าไป ถ้าเรากลัวว่า เราจะหมดลมหายใจมันจะอายุสั้นเราก็รีบสูดลมเข้าไปอย่างนี้แหละอยู่กับปัจจุบันขณะทำให้แม่ นะคะไม่ค่อยเป็นโรคอะไรนะ โรคหงุดหงิดอะไรทั้งหลายไม่มีโรค น้อยอกน้อยใจโรคโกรธโรคแค้นโรคอะไรไม่มีปฏิฆะขัดเคืองอาคติไม่มี โรคอาฆาตพยาบาทก็ไม่มีนะคะคนทำผิดก็ทำผิดไปเราก็ยังไม่ได้มีอะไรที่จะไปโกรธไปแค้นเขานี่แหละ จิตว่างๆอยู่เฉยๆนะคะจิตอยู่ในปัจจุบัน เพราะว่าเราก็ ศึกษาคำสอนมาว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอใครอยากได้ดีก็ทำดีไป ใครอยากได้ชั่วก็ทำชั่วไปเราไม่มีหน้าที่ไปตัดสิน นะคะแม่เขามีหน้าที่พูดสอนธรรมะออกอากาศใครฟังก็ฟังไปใครไม่ฟังก็ไม่เป็นไรนี่แหละ นะหมดลมเมื่อไหร่ก็จบกันนั่นแหละแค่นี้นะ ชีวิตแม่มีแต่วันวันอยู่วันต่อวันนะ วันนี้มีลมหายใจก็พูดได้ก็พูดไป นะจะเป็นคลิปเสียงคลิปวิดีโอนะคะอะไรที่ทำได้ นะลุกมาทำ TikTok สามโมงเสร็จงานพอดีนะคะถึงหกโมงครึ่งจากหกโมงครึ่งก็พาลูกทำวัดเย็นนี่แหละ อะไรที่ทำได้ก็ทำไปนะลูกช่วงที่ว่างช่วงเช้านี่แม่ก็อัดคลิปวิดีโออย่างนี้แหละ ช่วงนี้มีต้นไม้แม่ก็เลยมานั่งใกล้ต้นไม้นะคะหน้าบ้านหน้าอาสม ในช่วงอากาศร้อนๆบ้างฝนตกอะไรทั้งหลายแม่ก็ทำข้างในแล้วก็ใช้ background นะให้เห็น background เนี่ยตอนนี้ก็ใช้แบ็คธรรมชาติไปนะคะอย่างน้อย อยู่ใกล้ต้นไม้เนี่ยแม่ก็ได้สูดออกซิเจนไปด้วยนะคะทำให้ร่างกายมัน ร่าเริงเบิกบานนะ เนี่ยตอนนี้เราก็จะทำท่าหยุดแล้วล่ะเพราะว่าฝนมันกำลังโปรยลงมาช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ทำให้ต้นไม้เขียวเลย นะคะเขียวชอุ่มเลย แม่จะรักษาต้นไม้ใหญ่ไว้นะคะจะตัดแต่หญ้านะคะพรุ่งนี้จะมีคนมาตัดหญ้านะคะที่นี่ด้วย นะคะที่นี่นี่ชื่อธรรมสถานพัชรลักษณ์นะหรือพัชรลักษณ์ธรรมสถานที่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง เจ้าของเป็นนะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายหมดลมไปแล้วเหลือ อยู่ก็คือไปบวชเป็นสามเณรีอยู่ที่ อาอาสำนักอะไรนะที่ที่เชียงใหม่น่ะนะคะ นิโรธารามนะของภิกษุณีลุงเดือนน่ะนะนะเป็นลูกศิษย์ของภิกษุณีลุงเดือนอยู่ที่โน่น รู้สึกจะปีที่สามแล้วนะคะจากนั้นก็จะไปบุญบวชเป็นภิกษุณี นายกบ้านหลังนี้ให้ว่าให้ใช้เป็นวัดอุทิศกุศลให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษ ก็อยู่สงบมากเลยแม่ไม่ต้องไปตลอดตลอดอยู่วัดนะ เพราะอยู่วัดมันปัญหาเยอะ คนอื่นอยากจะมาควบคุมเรานะคะแต่เรามีหน้าที่ตรงนี้นั่นเอง นะ ก็ขอให้ลูกๆทั้งหลายนะคะ มีสัมมาทิฏฐิไว้ อยู่กับลมหายใจเสมอๆ ชั่วยังไงก็แล้วแต่อดีตมาไม่ต้องไปคิดมาก ทำผิดยังไงก็แล้วแต่ผิดศีลผิดธรรมมา ให้มาอยู่กับลมแล้วมันจะ ชำระกรรมชำระเวรได้ มันจะลบล้างกันได้นะลูกนะ มันจะลบล้าง กรรมเก่าๆทั้งหลายนะคะ เจ้ากรรมนายเวรคือเรานี่แหละทำกับเขามา มันก็จะเบาบางลง มันจะเป็นอโหสิกรรมจากข้างในนะคะ ความชั่วทั้งหลายโรคภัยไข้เจ็บเราเนี่ยแหละเป็นคนสะสม มาอยู่กับลมแล้วมันจะเบาบางลงนะคะ สูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้ม กิเลสบาปอกุศลโรคภัยไข้เจ็บ ความหงุดหงิดขัดเคืองอะไรจะเบาบางลงเบาบางลง เราจะเข้าสู่ความอิสระจากทุกข์ได้ด้วยลมหายใจอานาปานสติ หลุดพ้นจากทุกข์หลุดพ้นจากความคิดจิตตสังขารทำให้เราอิสระจากทุกข์เข้าสู่จิตว่างจิตนิพพานได้โดยง่ายดายนะคะ จิตพระอรหันต์ก็ไม่ยากเกินไปนะลูกนะ ขยันขยันอยู่กับลมหายใจนั่นเอง นะ แล้วลูกจะได้รับคำตอบแน่นอนค่ะ